สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องหัวไร่ไปนา Channel นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่เดิมนะครับ อยู่ที่หัวไร่ไปนาฟาร์มนะครับ วันนี้เราจะทำเมนูง่ายๆนะครับ สไตล์ หัวไร่ไปนานะครับ ชาวสวนวันนี้ผมจะพาไป กางมองนะครับ กางมอง ดักปลาเพื่อจะเอามาทำปลาย่างนะครับ มาปิ้งปลากันเนาะ วันนี้ก่อนจะไปติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับ ไปกันเลย
ปลาสลิด
กระทังบ่
บ่ถือกันตัวนี้ ปลามันเขาสนอยู่ในแพพุ่น บ่ถือ ถือไปมองขาด บ่ถือ มันน่าจะกินด้วยทุกอย่าง บ่ถือ เดี๋ยวใส่ไปอีกก่อน ตัวหนึ่งติดอยู่บนนี่ตัวหนึ่งนี่ ปลามันเลาะฟัง ตกง่ายเด้อปวด เอาตากแดดไปทอดไปแลกน้ำบ่
อืม
แดด เดี๋ยวพาหลังถอดเก็บพาหลังตากแดด ปลามันเพี้ยฟังอะนะมันบ่ออกกลางอะนะ เออ ติดหลายเถอะบัดนี้ ฮะ เอ้า หลุด
จับยกจับยกกันจับยก โอเค
อ่ะมันกำลัง มันติดหลาย
ไม่ใช่หลาย
ไข่ที่ได้ไข่มันปลามันจะได้หาเพี้ยหาหมองไข่ เฮ็ดฮอดค่ำฮอดมืดมันก็
อือฮึ ปลาเต็มเลย
มันกุ้งเต้นปลาเต้น
เมนูปิ้งปลานะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับหอมๆปลาสดๆนะครับ
ตัวมันแข็งใส่
เนื้อหวานๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องหัวไร่ไปนานะครับ พบกันกับ EP ถัดไปนะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายไปแล้วครับผม